สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เจอกับเจอีทอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องผ้าไทยสไตล์เจอีทนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เจหาเสื้อสวยๆ ราคาเบาๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เพื่อเพื่อนๆท่านใดถูกอกถูกใจตัวใดก็ทักเข้ามาหาเจอีทได้เลยจ้ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะอ่าช่อง add ไลน์ของเจอีทกับอ่าดารุณีพันพินิจนะคะดารุณีพันพินิจค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาชมเสื้อสวยๆกัน เจก็ขอกำลังใจค่ะ จาก เอฟ ซี ทุกๆท่านอ่าด้วยการกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเฮาได้รับชมคลิปเสื้อสวยๆกันเด้อค่ะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ชมทุกคลิปได้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าคลิปใดเสื้อเจสวยถูกใจเพื่อนๆก็ได้จะได้รับชมก่อนหมู่ค่ะ แล้วก็จะได้ทักเขามาสอบถาม เพราะว่าบางครั้งเพื่อนๆทักเขามาช้าก็หมู่เพิ่นก็รับไปก่อนแล้ว มันก็เหลือบ่ครบไซส์มันก็บ่มีไซส์ที่เราต้องการเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมเสื้อกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวแรกค่ะ เอฟ ซี ตัวแรกจะเป็นเสื้อลายสกอตค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมค่ะ เป็นทรงกระดุมเงินนะคะ เอฟ ซี เสื้อผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะลายสกอต เอฟ ซี แขนสั้นค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะว่างพร้อมส่งค่ะ อก สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบสี่ จ้ะ อก สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบสี่ ค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี จำรหัสเด้อจ้ะ มักตัวนี้ลายสกอตกอไก่สอเสือค่ะ เอฟ ซี กอไก่สอเสือนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือจ้ะลายสกอตผ้านุ่มค่ะ เส้นละเอียดแล้วก็เป็นผ้าทอมือนะคะ เอฟ ซี ผ้าทอมือกระดุมหนาจ้ะ แขนสั้นค่ะ ใส่สบาย นี่เลยจ้า ใส่กับกระโปรง ใส่กับกางเกงได้ค่ะ ใส่ทำงานได้ ตัวนี้พร้อมทรงอก สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบสี่ นะคะ สนใจตัวนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวเสื้ออัดซับกาวนะคะ อัดซับกาวด้านในค่ะ อัดทักอัดซับกาวทั้งตัวเลยนะคะ เอฟ ซี ตัวนี้รหัสกอไก่สอเสือจ้ะกอไก่สอเสือว่างไซส์ที่แจ้งนะคะ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบสี่ จ้า นี่เลยจ้า เอฟ ซี ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลายสายฝนค่ะ เนื้อผ้าเดียวกัน จะเป็นทรงคอวีค่ะ กระดุมเจาะรังดุมเป็นกระดุมเงินนะคะ แล้วก็เป็นแขนสั้นจับจีบที่หัวไหล่ค่ะ ตัวนี้ก็ใส่สบายค่ะ เอฟ ซี ใส่สบายมากแล้วก็เป็นเสื้ออ่าลายสายฝนนะคะ ตัวนี้อ่าราคาห้าร้อยบาท ว่างบ่หลายจ้ะ ว่างอก สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบ อย่างละตัวนะคะ ว่างอกนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบ อย่างละตัวค่ะ มักตัวนี้ค่ะ ใส่สบาย สนใจก็ทักเข้ามาหาเจได้ รหัสวอแหวนรอเรือนะคะ รหัสค่ะ วอแหวนรอเรือค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี จำรหัสแจ้งเจได้ค่ะ แจ้งไส้แจ้งสีแห้งดีค่ะ เอฟ ซี อยากได้สีนี้คอวี เป็นกระดุมเงิน รหัสวอแหวนรอเรือค่ะ เป็นลายสายฝน เจก็สิได้ตรงดิ่งมาเช็คให้ได้เลยจ้ะ จะได้บ่ได้เสียเวลาเพื่อนๆที่โทรมารอโดนเด้อจ้า วอแหวนรอเรือ สีบลูยีนลายสายฝนนะคะ ตัวนี้เซลให้ค่ะ เหลือแค่ห้าร้อยบาท เพราะว่าเพิ่นเหลือบ่หลายแล้วเจก็เอามาเซลออกให้เพื่อนๆไปใส่สวยๆกัน ตัวใดเหลือหน่อยก็ลดราคาออกไปเลยจ้ะ บ่เอากำไรบ่ยังแบ่งแบ่งปันให้ไปใส่สวยๆจ้ะ แบ่งปันให้เพื่อนๆไปใส่สวยๆได้ในราคาเบาๆ แค่ห้าร้อยบาทค่ะ เสื้ออัดกาวเต็มโตเด้อจ้า กระดุมก็เป็นกระดุมเงินค่ะ เอฟ ซี กระดุมเป็นกระดุมเงินแล้วก็เป็นร่างดุมเจาะน้ำจ้า ว่างใส่อก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ นะคะ วอแหวนรอเรือค่ะ มักตัวนี้แจ้งมาได้จ้ะห้าร้อยบาท ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จ้า เหลือตัวเดียวแล้วอกสี่สิบสองค่ะ มัดหมี่สีดำ ตอนนี้คือบ่มีผ้าแล้วเด้อจ้า บ่กล้าสั่งทอพร้อม เพราะว่าบางเจ้าย้อมสีบ่ได้ก็เป็นดำแบบมนๆ เป็นดำ ดำเทาๆ ดำบ่สนิทแบบตัวนี้จ้า เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเพิ่นเฮ็ดมาได้ดำสนิทเจก็ค่อยจะรับซื้อไว้มาตัดขายจ้ะ ตัวนี้คือเจสั่งมาเป็นล็อตใหญ่แต่ว่าคัดเฮ็ดได้บ่กี่ม้วน ดำมัดหมี่ลายยอดสนนะคะ ลายยอดสนสีดำสนิทราคาตัวนี้ให้แค่ห้าร้อยแต่ก่อนเจก็ขายหกร้อย หกร้อยห้าสิบจังซี่นะจ้ะ แต่ตัวนี้มันเหลือตัวเดียวแล้ว เหลือแค่อกสี่สิบสอง ผู้ใดใส่ได้ก็แจ้งรับมาได้จ้ะ อกสี่สิบสอง ห้าร้อยบาท ว่างตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะให้ดูแขน อกสี่สิบสอง ว่างตัวเดียว ห้าร้อยบาทนะคะ รหัสขอไข่หอหีบจ้า ขอไข่หอหีบ สี่สิบสอง นะคะ ห้าร้อยบาทจ้าเพื่อนๆ นี่เลยจ้า สำหรับตัวนี้สีสวยมาก สีเขียวมิ้นท์จ้ะ คอวี เอวระบาย แขนกระบอกจับจีบที่หัวไหล่ ตัวนี้ว่างแค่ สามสิบแปด และ สี่สิบ เอาไปเลย ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาทถ้วนจ้า จัดโปรเซล ก็คืออยากปล่อยออกให้มันหมดจ้า จะได้ตัดแบบใหม่เข้ามา สีใหม่แบบมา ไอสี สีใหม่เข้ามาจ้ะ สีเขียวมิ้นท์ลายยอดสนนะคะ ตัวนี้ เขียวมิ้นท์ลายยอดสน อก สามสิบแปด และอก สี่สิบ จ้ะ สามสิบแปด นี้มีสองตัวแต่ สี่สิบ มีตัวเดียวแล้วนะ ผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวทักเข้ามาจ้ะ ราคาแค่ห้าร้อยบาทเด้อ อ่า คลิปนี้เจ้อี๊ดเอาของที่มันบ่ครบใส่มาลดราคาให้แต่ก็มีของที่เขาใหม่มาอยู่จ้ะ ของใหม่ก็มี ตัวไหนที่มันมีไม่ครบไซส์ก็เอามายกโชว์ ลดราคาให้เพื่อนๆไปใส่สวยๆกันนะคะ ตัวนี้ก็ลดราคาให้เหลือแค่ห้าร้อยแล้วจ้ะ มีแค่ สามสิบแปด กับ สี่สิบเด้อจ้ะ เป็นงานซิปข้างหลังจ้ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ตัวนี้มีเป็นผ้าฝ้ายจ้า ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวจ้ะ เป็นเสื้อขอบตัวสั้นน่ารักน่ารักนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นเสื้อปกเชิ้ต ลังดุมเจาะ ตัวเป็น เป็นตัวเสื้อแบบทรงขอบนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ปก สามสิบหก อก สี่สิบ แล้วก็อก สี่สิบสอง จ้ะ เป็นเสื้อตัวสั้นใส่กับกระโปรงก็น่ารักหรือใส่กับกางเกงเอวสูงนะคะ นี่จ้ะ เป็นแดงมะเหมี่ยวลายมัดหมี่ แบบเขาน่ารักมากๆเลยจ้ะ เราใส่กับกางเกงเอวสูงก็สวยเด้อ ตัวนี้น่ะ ใส่กับกางเกงพิ้วๆ ขาบานๆหน่อย แล้วก็ใส่กับเสื้อตัวสั้นๆ โอ้ยผู้งามหลาย ห้าร้อยห้าสิบ บาท ว่างอก สามสิบหก สี่สิบ และ สี่สิบสอง จ้ะ เป็นทรงกระดุมหน้านะคะ ต่อไปสีแดงมะเหมี่ยวแต่คนละลายค่ะ เป็นลายขอเจ้าฟ้า ว่างตัวเดียวอก สามสิบสี่ ปกบัวเฉียงแบบนี้เลยจ้ะ กระดุมค่ะ กระดุมปั๊ม ลายขอเจ้าฟ้านะคะ สีแดงมะเหมี่ยว ว่างตัวเดียวแล้ว เอาไปเลยแค่ห้าร้อย รหัสขอไข่ยอยักษ์ รหัสขอไข่ยอยักษ์จ่าย เอฟ ซี ขอไข่ยอยักษ์ว่างตัวเดียวคืออก สามสิบสี่ ใครใส่ได้รับไปเลยสวย ห้าร้อย บาทจ้ะ ห้าร้อย บาท ทรงเขาสวยจ้ะตัวนี้ ทรงสวยมาก ใครใส่ได้รีบรับเลยว่างตัวเดียวแล้วอก สามสี่ นะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้าย ส่วนตัวนี้จ้ะ เป็นผ้าราชวัตรแขนบอลลูน อัดซับกาวด้วยนะคะ เป็นกระดุมหน้า อัดซับกาวด้วยจ้ะ นี่เลย อัดซับกาวให้แล้ว นี่ค่ะ อัดซับกาวด้านใน มีตัวเดียวสามสิบหกเอาไปเลยลอลิงดอเด็กห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นทรงกระดุมเฉียงค่ะผ้าเขาสวยสวย ผ้านิ่มทิ้งตัวแล้วก็ใส่เย็นสบายนี่เลยจ้ะมีลายในโตเป็นลายราชวัตรหรือลายเกตเตาลอลิงดอเด็กห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อัดซับกาวสีให้ด้วย ว่างอกสามสิบหกค่ะ เอฟ ซี ลอลิงดอเด็กว่างอกสามสิบหกค่ะ สีสวยจ้ะผู้ใดใส่ได้รับไปเลยบ่ผิดหวังลอลิงดอเด็กห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยค่ะห้าร้อยห้าสิบบาท ปกติทรงนี้เขาจะใช้ผ้าเยอะเพราะเป็นอ่าทรงกระดุมเฉียงมันมันจะปลายทับกันค่ะใส่ผ้าลายขึ้นมานิดนึงค่ะลายกว่าใส่ปกติเพราะฉะนั้นเจก็เลยขอ ปกติราคาเต็มมันจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะเจขายหกร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้เหลือเหลือตัวเดียวค่ะอกสามสิบหกเจก็เลยขอแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเอาทุนคืนจ้ะเพราะว่าตัวนี้นะคะ อัดซับกาวสีด้วยนี่เลยจ้ะ อัดซับกาวสีค่ะให้มันเข้ากับเนื้อผ้าให้กับเข้ากับสีผ้านะคะ เนี่ยค่ะอัดกาวสี ห้าร้อยห้าสิบบาทสวยค่ะใครใส่ได้รับเลยอกสามสิบหก อกสามสิบหกจ้า สำหรับตัวนี้เป็นทรงซิปหลังค่ะ เอฟ หนึ่งสาม เอฟ หนึ่งสาม เซลให้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทว่างตัวเดียวเหมือนกันเป็นมัดหมี่สี่ตะกอทอมือนะคะ แขนกระบอกสามส่วนค่ะแขนกระบอกสามส่วน ว่างอกสามสิบแปด ว่างอกสามสิบแปดนะจ๊ะเป็นซิปหลังข้อจีนจ้า เซลเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี เซลเหลือแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มัดหมี่สี่ตะกอทอมือได้สี่กวางผ้าจะนิ่มผิวทิ้งตัวมีน้ำหนักใส่สบายจ้ะ ผ้านิ่มนะคะ ต่อไปเป็นไหมแพรทิพย์พิมพ์ลาย พอพานพอพาน เอาไปเลยแค่สี่ร้อย ตัวนี้จ้าเป็นทรงโบ ว่างอกเล็กแล้วนะคะว่างอกสามสิบสี่ตัวเดียว ว่างอกสามสิบสี่ตัวเดียวเอาไปเลยสี่ร้อยบาทจ้ะ สี่ร้อยบาทนะคะตัวนี้อกสามสิบสี่ใครใส่ได้รับเลยค่ะแบบเขาเก๋มีโบสองข้างนะคะไม่ชอบโบแกะออกได้แต่ว่าเจ๊ก็ว่าเขาเก๋น้ำโบนี่ละจ้ะ พอพานพอพานสี่ร้อย พอพานพอพานสี่ร้อยอกสามสิบสี่จ้า ไหมแพรทิพย์พิมพ์ลายนะคะ ต่อไปตัวนี้อกสี่สิบสอง อกสี่สิบสองเป็นไหมแพรทิพย์ยกดอกลายเหมือนแบบยกดอกสีตะกอค่ะ เป็นสีเขียวอมเท่าเย็นสบายตาค่ะ ตัวนี้เป็นคอวีปีนแขนสั้นนะคะ อ่า อกสี่สิบสองรหัสวอแหวน อกสี่สิบสองรหัสวอแหวนราคาสี่ร้อยจ้ะ ราคาสี่ร้อยบาทถ้วนนะคะ ตัวนี้ว่างตัวเดียวจ้ะ อกสี่สิบสอง เอาไปเลยแค่สี่ร้อย สำหรับตัวนี้เป็นเสื้อทรงที่เจอีใส่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆค่ะ เป็นทรงคอจีน กระดุมตุ้งติ้ง เบื้องไล่ผ้าค่ะ ผ้านิ่มผิวนะคะ ใส่แล้วนิ่มเย็นสบายค่ะ เป็นผ้าฝ้าย ลายสีเหลืองทองนะคะ ตัวนี้ รหัสออ่างงองูค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาท มีครบไซส์จ้ะ ออ่างงองู ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ คอจีน กระดุมตุ้งติ้งนี่เลยค่ะ ใส่สบายจ้ะ มีด้านหลังจ้ะ นี่เลยค่ะ เขามาใหม่ค่ะ เอฟ ซี เนื้อผ้านิ่มใส่สบายนะคะ ผู้ใดสนใจตัวนี้รหัสออ่างงองู ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้า อ่ะซับกาวเต็มตัวนะคะ สนใจทักมาได้จ้า นี่เลยค่ะ ต่อไปตัวนี้ เป็นผ้ามัดหมี่สามกษัตริย์หมี่สลับขีดนะคะ นี่เลยจ้า ผ้าหมี่สลับขีดตัวนี้ เค หนึ่ง เอาไปเลยแค่สี่ร้อย ว่างนะคะ รอบอกสี่สิบ เป็นเสื้อครอปตัวสั้นเด้อจ้า ว่างอกสี่สิบ เฉพาะผ้านะคะ ตัวนี้ เมตรหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาทนะคะ เมตรหนึ่งสามร้อยกว่าบาท ตัดเสื้อทรงนี้ใช้ประมาณเมตรครึ่ง ยังบ่รวมค่าตัดเด้อจ้ะ เฉพาะค่าผ้านะคะ ตัวนี้ตัวสั้นใช้ผ้าประมาณเมตรครึ่งหรือเมตรหกสิบ เราเฉลี่ยผ้าเพราะว่าตัดจำนวนเยอะก็เฉลี่ยผ้าได้ประมาณเมตรครึ่ง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เฉลี่ยกัน เหลือตัวเดียวก็เลยมาจัดโปรให้ เอาแค่ค่าผ้าคืนจ้ะ สี่ร้อยบาทจ้ะ เอาเฉพาะค่าผ้าคืน สี่ร้อยบาท ค่าตัดไม่สน เอาค่าผ้าอย่างเดียว สี่ร้อยบาทถ้วน อกสี่สิบจ้ะ ผู้ใดใส่ได้แจ้งรับเลยอกสี่สิบค่ะ เป็นเสื้อขอบตัวสั้นนะคะ อกสี่สิบลายหมี่สลับขีดจ้า นี่เลยค่ะ สำหรับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ for fun หนึ่งค่ะ for fun หนึ่งเอาไปเลย สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทว่างอกสามสี่นะคะ ว่างอกสามสี่ ว่างอกสามสิบสี่สีฟ้าค่ะ นี่เลยค่ะ ผ้ายี่สิบห้าตะกอนะคะ ผ้าลายยี่สิบห้าตะกอค่ะ สีฟ้านะคะ for fun หนึ่งอกสามสิบสี่ค่ะ for fun หนึ่งอกสามสิบสี่เอาไปเลยแค่สี่ร้อย เป็นงานซิปหลังคอกลมปาดนะคะ แขนโปเต้จ้ะอกสามสิบสี่แขนโปเต้ค่ะ ต่อไป โมม้าสี่จ้ะ โมม้าสีเป็นผ้ามัดหมี่สีน้ำตาล แต่งโบหนึ่งข้างแล้วก็มีระบายอยู่อยู่ด้านอกซ้ายนะคะ นี่เลยจ้ะ มีโบแล้วก็ระบายอยู่ที่ด้านอกซ้ายนะคะ มอม้าสี่แค่สี่ร้อยจ้ะเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะ ว่างรอบอกสามสิบสี่ค่ะ อกสามสิบสี่นะคะ มอม้าสี่ว่างอกสามสิบสี่ค่ะ เอฟ ซี เป็นงานซิปหลังจ้า สาวไซส์เล็กนะคะ อกสามสิบสี่แจ้งรับมาได้สวยค่ะ ตัวนี้สวยมาก เป็นแขนต่อระบายนี่นะคะ ต่อระบายไขว้แบบนี้ เป็นมัดมีค่ะ ผ้ามัดมีท่อมือร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ เอฟ ซี โทนสีน้ำตาลนะคะ เอาไปเลยแค่สี่ร้อยมอม้าสี่จ้า มอม้าสี่แค่สี่ร้อยนะคะ มักตัวใดแคปรูปส่งมาได้ในไลน์หรือแจ้งรหัสได้ทางโทรศัพท์ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าชินไมจ้ะ ผ้าชินไมนะคะ เป็นคอวี เอวระบายสองชั้นจ้ะ สีเทาค่ะ เอฟ ซี คอวี เอวระบายสองชั้นแขนสั้นนะคะ รหัสซอโซ่หนึ่งสี่จ้ะ ซอโซ่หนึ่งสี่เอาไปเลยแค่สี่ร้อย เอาไปเลยแค่สี่ร้อยใครใส่ได้ชอบสีนี้รับไปเลย ได้อกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสองค่ะ เอฟ ซี ตัวนี้ว่างอกสี่สิบสองแค่ตัวเดียวนะจ๊ะ เป็นงานซิปหลัง อกสี่สิบสอง ซอโซ่หนึ่งสี่ เอวระบายสองชั้นนะคะ คอวีปีน แขนสั้นจับจีบที่หัวไหล่สีเทาจ้ะ เป็นผ้าฝ้ายชินไมเอาไปเลยแค่สี่ร้อย สี่ร้อยบาทถ้วนนะคะ ต่อไปลอลิงสามก็เอาไปเลยแค่สี่ร้อย ลอลิงสามเอาไปเลยแค่สี่ร้อยจ้า เป็นแขนต่อนะคะ แขนต่อแบบนี้เลยสวยๆค่ะ ใส่ไปออกงานก็หรูค่ะ ตัวนี้เป็นงานจากผ้าราชวัตรนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นผ้าลายราชวัตรลอลิงสามเอาไปเลยแค่สี่ร้อยเนื้อผ้านิ่มผิวทิ้งตัวค่ะ ตัวนี้ ผ้าทิ้งตัวนิ่มใส่สบายลอลิงสาม สี่ร้อยบาทนะคะลอลิงสาม สี่ร้อยบาทจ้า ซิปหลังค่ะเพื่อนๆลอลิงสาม สี่ร้อยบาท ว่างอกสามสิบหกค่ะ ว่างอกสามสิบหกนะคะ ต่อไปจ้า เอฟ ซี ตัวสุดท้ายแล้วเป็นทรงคอดาว ทรงคอดาว แขนผ่าแต่งกระดุมสามเม็ด แขนผ่าแต่งกระดุมสามเม็ดคอดาว รหัสซอโซ่เก้า รหัสซอโซ่เก้า อกสามสิบแปดจ้า เอฟ ซี ซอโซ่เก้า อกสามสิบแปด เป็นงานซิปหลังสีเทา เอาไปเลยแค่สี่ร้อย เอาไปเลยแค่สี่ร้อยบาท อกสามสิบแปดค่ะ เอฟ ซี ซอโซ่เก้า อกสามสิบแปดนะจ๊ะ ซอโซ่เก้า อกสามสิบแปดจ้า ค่ะ เสื้อสวยราคาถูกที่เจอีเตรียมมากกับโยกครบแล้วค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวใดสนใจตัวใด โทรเข้ามาหาเจอีได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เจ๊ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เจ๊ก็สรรหาเสื้อสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย